โปรแกรม Microsoft Excel สองพันเจ็ด เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการคำนวณในด้านต่างๆสูง เช่น การเงิน ตรรกะ วัน เวลา คณิตศาสตร์ สถิติ เป็นต้น รวมถึงยังมีฟังก์ชันมาตรฐาน ที่ใช้งานทั่วไป จนถึงฟังก์ชันการคำนวณที่ซับซ้อน เตรียมพร้อมเพื่อรองรับการใช้งานอีกด้วย ลำดับและเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณ ตัวดำเนินการในการคำนวณ การทราบถึงตัวดำเนินการและลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการที่ใช้ในการคำนวณของโปรแกรม Microsoft Excel สองพันเจ็ด จะทำให้เราใช้ฟังก์ชันและสูตรด้วยความเข้าใจ สามารถที่จะลดความยาวของสูตรหรือฟังก์ชันได้ เช่น ลดวงเล็บให้เหลือเท่าที่จำเป็น เป็นต้น ตัวดำเนินการ เป็นตัวกำหนดรูปแบบของการคำนวณที่ใช้ในสูตร ซึ่งโปรแกรม Microsoft Excel สองพันเจ็ด มีรูปแบบตัวดำเนินการ สี่ รูปแบบที่แตกต่างกันคือ การคำนวณตัวเลข การเปรียบเทียบ อักขระ การอ้างอิง เป็นต้น รูปแบบของตัวดำเนินการ รูปแบบในการคำนวณ ตัวเลขหรือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เช่น การบวก ลบ คูณ หาร และการหาผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลข จะใช้ตัวดำเนินการต่อไปนี้ เครื่องหมายบวก คือการบวก ตัวอย่างเช่น เท่ากับ สาม บวก สาม เครื่องหมายลบ คือการลบ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ สาม ลบ หนึ่ง หรือเท่ากับลบหนึ่ง เครื่องหมายคูณ คือการคูณ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ สาม คูณ สาม เครื่องหมายหาร คือการหาร ตัวอย่างเช่น เท่ากับลบสาม หาร สาม เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ คือเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือ ยี่สิบ ส่วนร้อย หรือ ศูนย์จุดสอง เครื่องหมายยกกำลัง คือการยกกำลัง ตัวอย่างเช่น เท่ากับ สาม ยกกำลังสอง เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบ สามารถเปรียบเทียบค่าสองค่าได้ตามเครื่องหมายด้านล่าง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตรรกะในลักษณะใช่หรือไม่ใช่ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ เครื่องหมายเท่ากับ คือความเท่ากับ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง เท่ากับ บี หนึ่ง เครื่องหมายมากกว่า คือความมากกว่า ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง มากกว่า บี หนึ่ง เครื่องหมายน้อยกว่า คือความน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง น้อยกว่า บี หนึ่ง เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ คือความมากกว่าหรือเท่ากับ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับ บี หนึ่ง เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ คือความน้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับ บี หนึ่ง เครื่องหมายไม่เท่ากับ คือความไม่เท่ากับ ตัวอย่างเช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง ไม่เท่ากับ บี หนึ่ง ตัวดำเนินการเกี่ยวกับอักขระ ใช้เครื่องหมายแอนในการเชื่อมต่อข้อความ ซึ่งจะทำให้เชื่อมต่อข้อความจากหลายส่วนให้เป็นส่วนเดียวกัน ตัวดำเนินการ เครื่องหมายแอนคือการเชื่อมคำ เป็นการเชื่อมคำสองคำหรือมากกว่าให้เป็นข้อความเดียวกัน เช่น เท่ากับผม แอนรักคุณ ตัวดำเนินการในการอ้างอิง เครื่องหมายโคลอน หรือเครื่องหมายทวีภาค เป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนช่วงข้อมูล ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงช่วงแทนการอ้างอิงแบบเซลล์ต่อเซลล์ ตัวอย่างเช่น บี ห้า โคลอน บี สิบห้า เป็นการอ้างอิงเซลล์จาก บี ห้า จนถึง บี สิบห้า เครื่องหมายคอมมาหรือเครื่องหมายจุลภาค เป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการรวมช่วงเซลล์ เช่น เท่ากับ sum วงเล็บ บี ห้า โคลอน บี สิบห้า คอมมา ดี ห้า โคลอน ดี สิบห้า เป็นการรวมค่าในเซลล์ บี ห้า ถึง บี สิบห้า และ ดี ห้า ถึง ดี สิบห้า ซึ่งเป็นสองช่วงเซลล์ ช่องว่าง เครื่องหมาย intersection เป็นการอ้างอิงถึงสองช่วงเซลล์ ซึ่งมีพื้นที่เหลื่อมกัน เช่น เท่ากับ sum วงเล็บ บี เจ็ด โคลอน ดี เจ็ด ช่องว่าง ซี หก โคลอน ซี แปด ความหมายคือ sum วงเล็บ ซี หก โคลอน ดี เจ็ด ลำดับในการคำนวณของตัวดำเนินการ สูตรที่ใช้ในการคำนวณ สามารถกำหนดให้เจาะจงได้ว่าให้คำนวณเช่นไร การสร้างสูตรการคำนวณจะต้องขึ้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอ เครื่องหมายเท่ากับเป็นการบอกให้ Excel รับรู้ว่าจะมีการคำนวณ ส่วนประกอบที่ตามหลังเครื่องหมายเท่ากับคือ ส่วนประกอบที่จะทำการคำนวณ ซึ่งแบ่งแต่ละส่วนประกอบด้วยตัวดำเนินการในการคำนวณ โดย Excel จะทำการคำนวณจากซ้ายไปขวา ในแต่ละส่วนประกอบของฟังก์ชันหรือสูตร การใช้วงเล็บ การเปลี่ยนลำดับการคำนวณ สามารถที่จะนำวงเล็บมากำหนด เพื่อให้ส่วนประกอบสูตรคำนวณกันก่อน แล้วค่อยไปคำนวณกับส่วนประกอบอื่น เช่น เท่ากับห้าบวกสองคูณสาม คำตอบจะได้สิบเอ็ด เนื่องจากเครื่องหมายคูณมีศักย์สูงกว่าเครื่องหมายบวก จึงมีการดำเนินการก่อน แต่ถ้าหากกำหนดเป็น เท่ากับวงเล็บห้าบวกสองคูณสาม คำตอบจะได้ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากกำหนดให้ห้ากับสองทำการบวกกันก่อน โดยใช้เครื่องหมายวงเล็บ จากนั้นนำผลในเครื่องหมายวงเล็บไปดำเนินการต่อไป